วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาพร้อมกับเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะครับแล้วก็หลายตอนเลยนะครับอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับไม่ยากเลยคุณผู้ฟังเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับฝากไว้ด้วยครับมาถึงช่วงนี้เรื่องราวของสามช่วงรายการที่น่าสนใจสามเรื่องเด็ดๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะสำหรับวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้เรื่องราวของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตนวัตกรรมสุดล้ำของการปลูกถ่ายอวัยวะครับนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับเรื่องนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับพร้อมเป็นศูนย์กลางปัญญาประดิษฐ์ด้านการเกษตรเออน่าสนใจนะว่า เอ ไอ อย่างที่บอก เอ ไอ เดี๋ยวนี้นะครับ ไปเกี่ยวข้องอะไรกันหลายต่อหลายอย่างเลยนะคราวนี้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ก็จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของด้านการเกษตรเดี๋ยวมาดูกันนะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะส่วนช่วงวิศลาโลกครับเรื่องราวของนักบรรพชีวินวิทยารัสเซียได้บอกว่ากระดูกเทอโรพอดปริศนาในไซบีเรียครับอ่าเรื่องราวนี้จะเป็นปริศนากันอย่างไรนะหรือจะมีคำตอบหรือจะมีสาเหตุอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับช่วงวิทย์หน้าหนึ่งช่วงนี้เรื่องราวของหุ่นยนต์นะครับเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์ออกมานะครับเยอะแยะมากมายในไทยเราก็หุ่นยนต์เยอะแยะนะหุ่นยนต์นะครับตัวนั้นตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของนะครับอรรถประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะทางการแพทย์ก็มีการได้ยินข่าวอยู่ตลอดนะครับอยู่เป็นระยะระยะเลยว่ามีประดิษฐ์หุ่นยนต์นั่นหุ่นยนต์นี่นะครับไปช่วยรักษาไปช่วยบรรเทาอาการของนะครับผู้ป่วยคนไข้อะไรว่ากันไปหรือว่านะช่วยนะครับอำนวยความสะดวกในวงการการแพทย์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์เช่นเดียวกันเขาบอกว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไต นวัตกรรมสุดล้ำของการปลูกถ่ายอวัยวะครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะ ประกาศความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป็นความร่วมมือนะครับภายใต้โครงการนะครับ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม ยู Capacity Building for Medical and Health Science Education Hub ระหว่างกรมควบเอ่อกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ และมหาวิทยาลัยมหิดลนะเพื่อความเพื่อบูรณาการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะให้เท่าทันการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ และผลักดันศักยภาพวงการแพทย์ไทยสู่มาตรฐานสากลนะครับ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเป็นหนึ่งในรูปแบบของเทคโนโลยีการผ่าตัดแบบแผลเล็ก นะแผลเล็กที่เรียกว่า Minimally Invasive Surgery ที่สามารถลดข้อจำกัดของมนุษย์และการผ่าตัดผ่านกล้องนะอย่างเช่นการเข้าถึงอวัยวะภายในที่แคบและมองเห็นยากได้เป็นอย่างดี โดยมีอัตราขยายการมองเห็นมากกว่าสายตามนุษย์ถึง สิบ เท่านะครับ สามารถเย็บแผลและห้ามเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดจะทำการผ่าตัดในท่านั่ง ซึ่งช่วยลดอาการเมื่อยล้าเมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบทั่วไป และการผ่าตัดผ่านกล้องที่จะต้องผ่าตัดในท่ายืนเป็นระยะเวลานานนะครับ สถิติจากระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพหรือ เอช ดี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วนะ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในไทยมีจำนวนกว่า หนึ่งล้านหกหมื่น คนโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านคนนะ เพิ่มสูงขึ้นถึง แปดหมื่นห้าพัน คนโดยประมาณจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โรคไตจึงถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาสุขภาพสำคัญของคนไทยที่มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยอย่างเช่น คนเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ที่ส่งผลต่อโรคไตมากขึ้น การบริโภคอาหารรสชาติเค็มเกินกว่า ห้า กรัม ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่ร่างกายต้องการต่อวันด้านการรักษาจะรักษาด้วยการฟอกไต การล้างไตทางช่องท้อง และการปลูกถ่ายไต ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดของการรักษาณปัจจุบัน ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริครับ หัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า ศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เป็นศูนย์ที่ให้บริการปลูกถ่ายไตมากที่สุดในไทยรวมถึงเป็นต้นแบบทางการรักษาและฝึกอบรมให้กับโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันทั่วประเทศ โดยความสำเร็จของการปลูกถ่ายไต ด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของความก้าวหน้าทางการแพทย์ไทยโดยความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดได้ทำการผ่าตัดให้กับผู้ป่วยสามรายแรกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเป็นการผ่าตัดร่วมกันระหว่างทีมคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากรังเกย University Hospital จากประเทศฝรั่งเศสนะครับโดยผู้ป่วยทั้งสามรายมีระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลเฉลี่ยอยู่ที่เก้าวันหลังผ่าตัดทั้งสามรายไตสามารถทำงานได้ดีเลยนะสถิติจากระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพหรือ เอช ดี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับตรงนี้ นะก็ได้ บอกกันตรงนี้ไปแล้วนะครับอ่ะก็นี่คือ เรื่องราวนะครับของ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตนะซึ่งเป็นนวัตกรรมสุดล้ำของการปลูกถ่ายอวัยวะเลยนะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของหุ่นยนต์ เอ ไอ อะไรพวกนี้นะก็มาช่วยนะในหลายๆวงการนะวงการแพทย์นี่ก็ช่วยเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องราวของการช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตนะครับซึ่งถือว่านะถ้าสมัยก่อนนี่เวลานะนะคาดการว่าถ้าเวลาเปลี่ยนไตเนี่ยนะก็จะมีการใช้เวลานะหรือว่าอาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนอะไรเยอะแยะแต่พอมีหุ่นยนต์ที่ช่วยผ่าตัดในการเปลี่ยนไตนะซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมสุดล้ำแบบนี้จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะก็จะสามารถนะครับ ช่วยทุ่นแรงได้และแถมยังนะแถมไตที่ได้ถูกเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ นะซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับที่ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะได้จัดทำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตซึ่งเป็นนวัตกรรมสุดล้ำแบบนี้นะครับนะก็ยินดีนะเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนักวิจัยที่ได้สร้างหุ่นยนต์นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ไหนยินดีกับความสำเร็จนี้และเป็นกำลังใจให้กับนะครับทีมวิจัยในการพัฒนานะสิ่งประดิษฐ์นะเพื่อช่วยเหลือในทางการแพทย์เยอะแยะมากมายหรือว่าด้านอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆทีมงานทุกๆภาคส่วนตรงนี้เลยนะครับอาจจะมีสิ่งที่พัฒนานะอะไรต่อมีอะไรต่อไปได้นะครับนี่คือวินหน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตนวัตกรรมสุดล้ำของการปลูกถ่ายอวัยวะครับช่วงต่อไปวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับพร้อมเป็นศูนย์กลางปัญญาประดิษฐ์ด้านเกษตรนะช่วงนี้ที่นำเสนอก็หุ่นยนต์นะไปพัฒนา เอ่อหุ่นยนต์นะไปช่วยนะผ่าตัดเปลี่ยนไตนะช่วงหน้านี้ เรื่องราวของ เอ ไอ ไปเกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับช่วงนี้ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรือการนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะก็มาแล้ว Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังรายการวิดีเด่นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับพร้อมเป็นศูนย์กลางปัญญาประดิษฐ์ด้านการเกษตรนะเรื่องราวนี้ เอ ไอ ไปเกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรเลยนะครับมาดูกันตรงนี้ครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นางสาวสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะเป็นประธานเปิดงาน เค ยู Digital and เอ ไอ Platform for Agriculture Food Biodiversity and Natural Resources โครงการยกระดับขีดความสามารถระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ด้านการเกษตรอาหารและความหลากหลายทางชีวภาพสำหรับการบูรณาการภายใต้พลวัตของเศรษฐกิจ บี ซี จี ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่สี่ โดยมีดรจงรักวัชรินทร์รัตน์ครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะได้กล่าวรายงานนะครับว่าวิกฤตภาวะโลกร้อนทำให้ผลผลิตของพืชสัตว์และจุลชีพทางการเกษตรมีผลผลิตตกต่ำและขาดความต้านทานต่อโรคการใช้เทคโนโลยีข้อมูลขนาดใหญ่การวิจัยการเข้าถึงและการใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับผลักดันขับเคลื่อนจะช่วยยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตรให้สูงขึ้นโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้งบสนับสนุนการลงทุนโครงการพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์ประกอบกับจุดเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ดำเนินงานวิจัยแบบสหสาขาวิชาโดยนักวิจัยที่เชี่ยวชาญมีเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญที่เข้มแข็ง ทั้งนี้นะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความภูมิใจและยินดีร่วมผลักดันโครงการเพื่อให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นศูนย์กลางด้านการจัดการ เอ ไอ นะทางด้านการเกษตรอาหารและความหลากหลายทางชีวภาพนะสำหรับการบูรณาการของประเทศต่อไปทางด้านนะนางสาวสุภมาศอิสระภักดีเนี่ยบอกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ด้วยการสนับสนุนโครงการจากหลายภาคส่วนนะครับเพื่อผลักดันงานด้านการเกษตรและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ด้วยการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อเสริมสร้างการเกษตรที่ยั่งยืนและสร้างประสิทธิภาพเพื่อเอาชนะความท้าทายที่เผชิญในอนาคตได้อย่างยั่งยืนนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของ เอ ไอ นะอย่างที่บอกกันหลายๆตอนเลยนะว่านะไปยุ่งเกี่ยวกับนะ เอ ไอ เนี่ยไปยุ่งกับหลายๆเรื่องเลยนะครับก็เห็นว่าบางคนนะที่ที่ไม่ถนัดหรือไม่ถูกชะตากับ เอ ไอ ก็มักจะหลีกหนีกันอย่างเสมอนะแต่จริงๆแล้วนะเป็นสิ่งที่หลีกหนีกันไม่พ้นเลยจริงๆนะเรื่องราวของ เอ ไอ เดี๋ยวนี้นะครับแทบจะอยู่ใกล้ตัวเราเรื่อง เอ ไอ เรื่องนะครับเทคโนโลยีเรื่องราวของนวัตกรรมเดี๋ยวนี้อยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่านะคุณผู้ฟังบางทีอ่ะบางทีคุณผู้ฟังเองอาจจะได้ใช้โดยที่ไม่รู้ตัวก็มีนะครับนะบางทีเอ๊ะเหมือนนะ นะกล้ากล้ากลัวกลัวเรื่องของ เอ ไอ แต่ปรากฏว่าได้ใช้ไปแล้วนะครับ <laughs> ได้ใช้ไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็นะนะก็คือใช้กันอย่างนะครับรู้เท่าทันแล้วก็นะพยายามเป็นไปได้ก็คืออย่าตื่นตระหนกอะไรพวกนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ ไอ นะไปอยู่ในทุกภาคส่วนแล้วโดยเฉพาะด้านการเกษตรเดี๋ยวนี้นะก็จะช่วย นะครับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายทั้งด้านการเกษตรมีหลากหลายครับคุณผู้ฟังนะด้านการเกษตรพืชสวนอะไรพวกนี้นะรวมไปถึงเรื่องราวของ เอ่อทางด้านเกี่ยวกับ อ่าปศุสัตว์อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็เรื่องของชาวนาอะไรพวกนี้นะก็จะมีเรื่องของเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะครับถ้าเกิดใช้ เอ ไอ อย่างเป็นประโยชน์ในเรื่องของทางด้านการเกษตรก็ได้ผลผลิตที่งดงามเลยทีเดียวนะครับจากเดิมผลผลิตก็อาจจะงดงามอยู่แล้วนะอาจจะไม่ถ้าไม่ได้พึ่ง เอ ไอ ผลผลิตก็งดงามอยู่แล้วแต่ถ้าใช้ เอ ไอ และมีความรู้ในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยโอ้โหรับรองนะนอกจากได้ผลผลิตงดงามบางทีได้อย่างว่องไวรวดเร็วนะครับบางทีจากเท่าหนึ่งก็ไปประมาณสิบเท่าร้อยเท่าเลยก็ไม่แน่นะครับผลผลิตนะได้ส่งออกบางทีได้ export เอ่อ export ส่งออกไปเนี่ยรับรองว่าบางทีเงินไหลมาเทมาเข้าประเทศเลยทีเดียวได้เยอะแยะมากมายมหาศาลมากกว่าตอนที่ไม่มี เอ ไอ ก็เป็นไปได้นะคุณผู้ฟังนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมเป็นศูนย์กลางปัญญาประดิษฐ์ด้านการเกษตรครับนะเรื่องนี้น่าสนใจนะเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ นะหวังว่าก็คงจะมีการพัฒนานะครับให้ดียิ่งขึ้นนะในเรื่องราวของแวดวงทางการเกษตรกับ เอ ไอ นะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิสดารโลกครับเรื่องราวของนักบรรพชีวินวิทยารัสเซียนะได้พูดถึงกระดูกเทอโรพอดปริศนาในไซบีเรียอาจะปริศนากันอย่างไรมากันต่อกับวิสดารโลกครับ ช่วงวิทยสถานโลก ช่วงนี้วิศลาโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live วิศลาโลกครับเรื่องราวของนักบรรพชีวินวิทยารัสเซียครับได้พูดถึงกระดูกเทอโรพอดปริศนาในไซบีเรียครับหลายครั้งที่การค้นพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลสัตว์โบราณอย่างเช่นพวกไดโนเสาร์ก็ได้ความนะเอ่อก็ได้ ก็ได้นะก็ได้มาเนี่ยเพราะว่าความบังเอิญอย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับทีมวิจัยในเครือสถาบันหลายแห่งในรัสเซียนำโดยนักบรรพชีวินวิทยาจากสถาบันสัตววิทยานะแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซียนะได้บอกถึงการค้นพบก้อนหินที่เพิ่งตกลงมาจากหน้าผาหินในส่วนหนึ่งของไซบีเรียตะวันตกริมแม่น้ำคียาอันเป็นผลมาจากการกัดเซาะตามธรรมชาติและพบว่ามีฟอสซิลกระดูกยื่นออกมาโดยผลวิจัยได้เผยแพร่ในวารสาร Proceedings of the Royal Society B Biological Sciences นะครับนักบรรพชีวินวิทยาได้ศึกษาฟอสซิลด้วยสายตาและผ่านการใช้รังสี X และ X-ray คอมพิวเตอร์รวมถึงเก็บตัวอย่างบางส่วนจากฟอสซิลมาศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์จากการวิเคราะห์ก็นะบอกได้ว่าฟอสซิลกระดูกเหล่านี้ประกอบด้วยซี่โครงกระดูกสันหลังส่วนหนึ่งของไหล่เท้าทั้งสองข้างและขาทั้งสองข้างนะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบสามล้านถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านปีนะเป็นของไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ครับได้รับการตั้งชื่อว่า คียาเคอร์เซอร์ลองจิเปสนะครับนะซึ่งอยู่ในตระกูลเซราโตซอรัสนะครับหรือกิ้งก่ามีเขานั่นเองนะซึ่งเป็นไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดที่กินเนื้อเป็นอาหารครับซึ่งนะคียาเคอร์เซอร์รองเออลองจิเปสเนี่ยนะวิ่งว่องไวแบบสองเท้าแต่ไม่เหมือนนกนะครับไม่มีขาเล็กๆสองข้างที่จะถูกซุกไว้ด้านบนทำให้นึกถึงนกกระจอกเทศนะลองนึกภาพดูนะครับน่าจะยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรจากจมูกถึงหางทั้งยังพบหลักฐานว่าโพรงไขกระดูกภายในฟอสซิลที่ครั้งหนึ่งเคยเก็บไขกระดูกนั้นได้หยุดขยายตัวสิ่งนี้นะครับก็บ่งชี้ว่าคียาเคอร์เซอร์ลองจิเปสเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่แม้อายุไม่น่าจะเกินสามปีในขณะที่มันเสียชีวิตก็ตามนักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าการค้นพบฟอสซิลนี้จะขยายขอบเขตการมีอยู่ของไดโนเสาร์ตระกูลเซราโตซอรัสนะในเอเชียออกไปประมาณสี่สิบล้านปีอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะเรื่องราวของนะสัตว์โลกล้านปีเนี่ยบางทีมันก็จะไม่แน่นะครับอาจจะมีอะไรที่นะขยายออกไปนะบางทีสิ่งที่เรียกว่ามันเก่าที่สุดแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เก่า เก่าอะไรมากขนาดนั้นอาจจะมีสิ่งที่เก่ากว่านี้ก็ได้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะก็ต้องนะพึ่งพาในเรื่องราวของนักบรรพชีวินวิทยานะศึกษานะครับวิจัยนะว่าอาจจะมี อะไรที่อาจจะเก่ากว่านี้นะครับก็จะมีไปได้หรือว่าอาจจะมีต้นกำเนิดที่นะครับเอ่อนอกที่ก็เรียกว่า มีต้นกำเนิดที่เก่ากว่านี้นะหรือเก่าแก่กว่านี้ก็จะเป็นไปได้นะก็ต้องตามกันต่อไปตรงนี้ในแวดวง นะครับของนักบรรพชีวินวิทยาตรงนี้นะที่ศึกษาในเรื่องราวของสัตว์โลกนะล้านปีบางทีก็หลายล้านนะนะบางทีก็หลายร้อยล้านปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกช่วงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการวิดีเด็ดนะครับหรือว่ารับชมรับฟังรายการอื่นๆจากทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้นะครับก็เข้าไปที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วนะมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับบางรายการนะก็สามารถที่จะติดตามรับฟังได้อย่างวิดีเด็ดนี้นะครับหรือว่าบางรายการก็สามารถที่จะรับชมกันได้เห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการเลยนะนะสวยๆหล่อๆกันเลยทีเดียวนะหน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการก็นะที่สามารถที่จะไปนะครับรับชมแล้วก็เห็นภาพเคลื่อนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอะไรได้เลยนะครับคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็นะเลือกเข้าไปที่รายการนั้นๆตอนนั้นๆเลือกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมเลยนะครับนะไปติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะคุณผู้ฟังก็ไม่ควรที่จะพลาดเลยที่เข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แห่งนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงวิทย์ดีเด็ดรายการนี้ฝากไว้ด้วยนะฝากไว้หลายตอนเลยทีเดียวนะหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด